มาแล้วจ้าชุดสรุปคุณยายพารวย วันนี้ ลองกันนะเพื่อนๆหมันๆนะลองกันดูนะ ลองกันดูนะ จะมีเลขตารางอยู่ข้างบนก็คืออันนั้นเป็นตัวเด่น ตัวเด่นของเลขตาราง ก็มันเด่นสุดก็คือ ห้ากับเจ็ด ห้าเด่นสุดแต่ว่าเจ็ดนะรองลงมานิดนึงแล้วก็ตัวรองลงมาก็สองสามหกนี้แล้วก็เอามาจับคู่กัน เนาะใครชอบตัวไหน เอ่อ เด่นอันไหนอยู่ในใจก็เลือกกันเอานะอันนี้เอาไปจับเองก็ได้ถ้าเกิดคุณยายจับมันไม่เข้าเนาะก็มาดูในตาราง ที่เป็นตัวเด่น ตามนี้นะจ๊ะให้แล้วนะจ๊ะชุดสรุปคุณยายพารวยนะจ๊ะ ขอให้มันหมานเฮงๆทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจ้าเฮงๆหมานๆวันนี้นะจ๊ะ